สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเราสองคนค่ะ ดิฉันณรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
เมื่อวานเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ หลายๆคนนั้นก็น่าจะได้มีโอกาสหยุดพักผ่อน แล้วก็แสดงความรักความกตัญญูกตเวทิตาต่อคุณแม่นะคะ อาจจะพาคุณแม่นั้นไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะแล้วก็มีความสุขกันอย่างชื่นมื่น
ค่ะ
รวมถึงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลายๆท่านนั้นน่าจะมีโอกาสได้เงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างฝนดาวตกเพอร์ซิสนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ค่ะเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นก็ยังมีให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับสี่เรื่องราววันนี้ที่น่าสนใจในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะ ทาง ซี พี ไอ Agrotech นะคะได้มีการผนึกกำลังร่วมกับนักวิชาการในงานวิจัยปาล์มน้ำมันเพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้สู่เมียนมานั่นเองค่ะ รวมถึงซอฟต์แวร์นะคะ ณ วันนี้ค่ะมีมูลค่าที่ทะยานไปถึง หกหมื่น ล้าน แล้วก็หวังจะให้เรื่องของ mobile แล้วก็ cloud นั้นเป็นสินค้าส่งออก เพื่อให้การเจริญเติบโตนั้นก้าวหน้าไปอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของกระทรวง ไอ ซี ที นะคะ ที่ได้มีการกระตุ้นให้ผู้ผลิตไทยค่ะ ยกระดับในเรื่องของมาตรฐาน Green ไอ ซี ที ค่ะ เพื่อมุ่งหวังในเรื่องของการแข่งขันในตลาดอาเซียนนั่นเองค่ะ แล้วก็ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยสกู๊ปพิเศษค่ะ เรื่องของโครงการขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และก็ขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของประเทศยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ทั้งสี่เรื่องราวนี้คุณผู้ชมติดตามได้เลยนะคะ ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะนักวิชาการจากกรมการเกษตรนะคะของประเทศเมียนมาทั้งสองท่านค่ะ นั่นก็คือคุณเมทินนิวและคุณทูทูไวนะคะที่ได้รับทุนในการมาศึกษาดูงานที่บริษัท ซี พี ไอ Agrotech จำกัดเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สิบห้า วันค่ะ เพื่อที่จะได้นำความรู้ในส่วนนี้นะคะรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆของบริษัทนี้ค่ะนำไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มที่เมียนมาค่ะโดยประเทศเมียนมานั้นมีการวางแผนขยายพื้นที่เพาะปลูกปาล์มน้ำมันเป็นพื้นที่ นึ่งจุดสองหก ล้านไร่ ภายในระยะเวลา สิบห้า ปี จากในปัจจุบันนั้นมีอยู่ เก้าจุดสอง แสนไร่ เนื่องจากเมียนมามีการบริโภคน้ำมันจำนวนมาก โดยพื้นที่ในการเพาะปลูกปาล์มน้ำมันกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถูกบริหารจัดการโดยบริษัทเอกชนโดยปัญหาที่เกษตรกรชาวสวนปาล์มในเมียนมากำลังพบมากที่สุดก็คือ ปาล์มที่ให้ผลผลิตน้อย มีผลผลิตที่ไม่คงที่ มีการใช้ปุ๋ยที่ไม่ได้คุณภาพ โดยพันธุ์ปาล์มที่นำเข้ามาปลูกมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งถือว่าเป็นพันธุ์เทเนราไฮบริดค่ะ และในปัจจุบันนั้นเมียนมามีการผลิตน้ำมันจากปาล์มน้ำมัน แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค จึงมีการขยายพื้นที่ในการปลูกปาล์มให้มากขึ้น สภาพอากาศและลักษณะดินของประเทศเมียนมาเหมาะแก่การเพาะปลูกปาล์มน้ำมัน และยังมีพื้นที่ที่สามารถขยายเพื่อการเพาะปลูกปาล์มน้ำมันอีกมาก และในอนาคตเมื่อเมียนมามีการผลิตน้ำมันปาล์มได้อย่างพอเพียงต่อผู้บริโภคในประเทศ ก็อาจจะมีการส่งออกน้ำมันในอนาคตอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามภาครัฐก็หวังอย่างยิ่งนะคะ ที่จะให้นักลงทุนนั้นเข้ามาลงทุน และนำพันธุ์ที่เหมาะสมที่สุดเข้ามาปลูก และก็มีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีรวมถึงความรู้ต่างๆ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มแบบครบวงจรของประเทศเมียนมาในอนาคตอีกด้วยค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันค่ะ แล้วก็แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีต่างๆ กับประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ เพื่อพัฒนาให้เมียนมานะคะนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มแบบครบวงจรนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นการต้อนรับการเปิดประชาคมอาเซียนในช่วงปลายปีนี้ด้วยนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ กระทรวง ไอ ซี ที ค่ะ ได้มีการกระตุ้นผู้ประกอบการไทยให้ยกระดับมาตรฐานสินค้าและก็บริการในส่วนของ Green ไอ ซี ที โดยมีความมุ่งหวังที่จะสร้างความได้เปรียบในตลาดของอาเซียนค่ะ คุณรจนาเนตรแสงทิพย์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที ในฐานะรองประธานคณะกรรมการร่วมเพื่อขับเคลื่อนโครงการตามนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลได้เปิดเผยว่าสำนักส่งเสริมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกระทรวง ไอ ซี ที มีหน้าที่ในการสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ให้พัฒนามาตรฐานในการผลิตสินค้าและบริการตามมาตรฐานสากล เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน พร้อมก้าวเข้าสู่การเปิดตลาดเสรี รวมถึงการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ที่จะทำการแข่งขันในธุรกิจได้รุนแรงขึ้น ดังนั้นการพัฒนาสินค้าและบริการให้ได้มาตรฐานในด้าน Green ไอ ซี ที ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมกับมีระบบการตรวจสอบรับรองที่เชื่อถือได้ จะสร้างจุดเด่นให้กับสินค้าและบริการได้เป็นอย่างดี โดยได้เปิดให้ผู้ผลิตสามารถส่งสินค้าไปตรวจสอบและขึ้นทะเบียนสินค้าที่ผ่านการรับรองได้แล้ว พร้อมให้ผู้ซื้อสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ขึ้นทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ เอ็น สาม ดอท m i c t dot go dot t h slash green i c t ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดซื้อผลิตภัณฑ์ ไอ ซี ที ที่ผ่านมาตรฐาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ครบทั้งความปลอดภัย ความเข้ากันได้ทางแม่เหล็กไฟฟ้า มีสมรรถนะที่ดี ทนทานต่อการใช้งานและประหยัดพลังงานค่ะ ในส่วนของกลุ่มอาเซียนนั้นได้มีการหารือในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานของกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมที่เป็น ไอ ที และอิเล็กทรอนิกส์อยู่บ้าง แต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน เนื่องจากกฎระเบียบการตรวจสอบของแต่ละประเทศยังไม่ตรงกัน อย่างไรก็ตามเรื่องที่ควรดำเนินการอย่างต่อเนื่อง คือการสร้างตลาดใหม่ การนำเสนอจุดเด่นของสินค้าหรือประสบการณ์ที่มีมากกว่า หรือสิ่งที่ประเทศอื่นยังไม่มี เพื่อสร้างเสริมความได้เปรียบให้กับสินค้าของเราค่ะ
สำหรับนโยบายมาตรฐาน Green ไอ ซี ที ที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั้น ถ้าหากว่าประเทศไทยสามารถทำหน้าที่ในส่วนนี้ได้อย่างจริงจัง แล้วก็ยั่งยืนถือว่าเป็นมาตรฐานที่สำคัญเป็นจุดเด่นที่ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะ แน่นอนว่าตลาดการแข่งขันนั้นจะรุนแรงแล้วก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าในส่วนของประเทศไทยมีการกระตุ้น แล้วก็ทำกันอย่างจริงๆจังๆ ก็น่าจะเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำในชาติอาเซียนนะคะ ที่มีการตื่นตัวในเรื่องนี้ก่อน ก็จะทำให้ในส่วนของผู้บริโภคนั้นก็มั่นอกมั่นใจได้ โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีกรีนต่างๆ นั้นตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยแหละค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ก็มีการจัดต่อเนื่องกันมายาวนานแล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สี่นะคะ กับการสำรวจตลาดซอฟต์แวร์ แล้วก็เป็นการบริการซอฟต์แวร์ไทยที่ทางสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชน หรือว่าซิป้าค่ะ ร่วมกับสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ โดยในปีนี้นะคะก็มีการรองรับคอนเซปต์อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ ดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ได้เปิดเผยว่าสำหรับการสำรวจเพื่อให้มีข้อมูลที่จะนำไปสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยต่อไป จึงทำการเน้นที่มูลค่าของการผลิต พร้อมกับจำแนกประเภทซอฟต์แวร์ที่ทำการสำรวจขึ้นใหม่ โดยพบว่าภาพรวมตลาดซอฟต์แวร์และบริการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีมูลค่าการผลิตเฉพาะในไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แยกเป็นการผลิตซอฟต์แวร์สำเร็จรูป หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ การผลิตบริการซอฟต์แวร์ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพิ่มเป็น สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยภาคการเงินและธนาคารนั้นยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายด้านซอฟต์แวร์ และบริการซอฟต์แวร์สูงที่สุด ในขณะที่ตลาดภาครัฐนั้นชะลอตัวตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และก็มีแนวโน้มอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าการจัดซื้อจัดจ้างที่ล่าช้า ดังนั้นภาครัฐจะไม่ใช่แรงขับเคลื่อนที่สำคัญอีกต่อไป ทำให้ภาคเอกชน โดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลาง รวมไปถึงตลาดในอาเซียน จะกลายเป็นแรงผลักดันที่สำคัญ โดยเศรษฐกิจดิจิทัลนั้นเกิดขึ้นมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่ยุค ดอทคอม บูม โดยมีคอมพิวเตอร์ พี ซี เป็นศูนย์กลาง แต่ในปัจจุบันนั้น Smart Device และผู้บริโภคถือว่าเป็นผู้ขับเคลื่อนที่สำคัญ ไม่ใช่อุตสาหกรรมหรือธุรกิจรายใหญ่อีกต่อไป และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นปีแรกที่ตลาดรวมซอฟต์แวร์ของไทยนั้น จะมีมูลค่าการผลิตในประเทศสูงเกิน หกหมื่น ล้านบาท ด้วยกระแสเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกและเทรนด์ออนไลน์ที่มาแรงมากในขณะนี้ ต่อให้เศรษฐกิจไทยนั้นติดลบ ตลาดซอฟต์แวร์ก็ยังคงโตได้ เพราะผู้ประกอบการนั้นต่างต้องปรับตัวและลงทุนสูงสุดทางด้าน ไอ ที เพื่อเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าให้ได้ และประเทศในอาเซียนก็กำลังลงทุนเพื่อพัฒนาธุรกิจในทุกสาขา จึงทำให้เป็นตลาดที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ค่ะ
ในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลแบบนี้นะคะ การใช้เว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าการใช้ซอฟต์แวร์ เป็นตัวในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรม ธุรกิจค้าปลีก หรือว่าเอเจนซี่ต่างๆ ค่ะ เวลาอย่างเช่นง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราจะทำการจองอะไรต่างๆ อย่างเช่นโรงแรมรถต่างๆ เราก็จองผ่านซอฟต์แวร์ที่เขาผลิตขึ้นมานั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจของไทยจะติดลบนะคะ แต่ว่าธุรกิจซอฟต์แวร์ก็ยังโต และก็คาดว่าปีหน้าก็จะเติบโตมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ที่เป็นของไทยค่ะ ให้รองรับการโตเหล่านี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องราวส่งท้ายนะคะ เป็นสกู๊ปพิเศษค่ะ โครงการขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ค่ะ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง สอง หน่วยงานค่ะ ก็คือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่า สวทช ภายใต้การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ และอีกหนึ่งหน่วยงานก็คือสถาบันวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ ก็เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรม สามารถนำผลงานวิจัยต่างๆ ไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้นั่นเองค่ะ และก็มีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถกระตุ้นให้ภาคเอกชนนำผลงานไปใช้ประโยชน์ แล้วก็เป็นการต่อยอดยกระดับในส่วนของผู้ประกอบการให้เข้าถึงแหล่งรวมงานนวัตกรรม แล้วก็พัฒนาไปสู่การขับเคลื่อนผลงานวิจัยในเชิงพาณิชย์อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะก็ส่งเสริมให้กับเหล่าผู้ประกอบการเอกชนที่มีความสนใจนำเอานวัตกรรมที่คิดค้นได้เนี่ยไปต่อยอดหรือว่าขยายผลได้นั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้านั่นเองค่ะ ติดตามรายละเอียดแบบเจาะลึกกันได้ในสกู๊ปพิเศษวันนี้เลยค่ะ
จากวิสัยทัศน์การวิจัยของชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า คือประเทศไทยได้มีการใช้งานวิจัยที่มีคุณภาพ เพื่อการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน โดยมีการกำหนดพันธกิจการวิจัยของชาติเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไว้คือ พัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถในการวิจัยของประเทศให้สูงขึ้น และสร้างมาตรฐานความรู้ที่มีคุณค่า สามารถประยุกต์และพัฒนาวิทยาการที่มีความเหมาะสมและแพร่หลาย รวมทั้งให้เกิดการเรียนรู้และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดประโยชน์เชิงพาณิชย์และสาธารณะ ตลอดจนเกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยใช้ทรัพยากรและเครือข่ายวิจัยอย่างมีประสิทธิภาพที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ซึ่งจากวิสัยทัศน์และพันธกิจการวิจัยของชาติ อาจกล่าวได้ว่าการวิจัยเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญอย่างมากในการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิจัยที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประเทศนั้น จะถือได้ว่าเป็นการวิจัยที่มีคุณค่าและประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับสถาบันวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้จัดทำโครงการความร่วมมือขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรม สามารถนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ โดยมุ่งหวังที่กระตุ้นให้ภาคเอกชนนำผลงานไปใช้ประโยชน์ เกิดการต่อยอด และยกระดับผู้ประกอบการให้เข้าถึงแหล่งรวมงานวิจัยและพัฒนา เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์อย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการดำเนินการในรูปแบบต่างๆตามความเหมาะสม เช่น การฝึกอบรม การสาธิต การดูงาน เอกสาร คู่มือ และคิดค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุด ซึ่งโครงการนี้เน้นการส่งเสริมให้แก่ผู้ประกอบการเอกชนไทย ที่มีความสนใจที่จะนำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีนำไปต่อยอดหรือขยายผลเป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่และเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้น
ครับในช่วงปัจจุบันนะครับภาคอุตสาหกรรมไทยเนี่ยมีความต้องการ ความคิดใหม่ๆนวัตกรรมแล้วก็ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่เกิดมาจากการวิจัย เพื่อความเข้มแข็งของกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับสวทชจึงได้ร่วมงานกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อว่าจะได้เพิ่มกลไกการถ่ายทอดงานวิจัยต่างๆเนี่ยเข้าสู่ภาคเอกชน สิ่งที่เราทำนะครับก็คือได้คัดเลือกงานวิจัยที่เสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปสู่การผลิตและเป็นของที่คัดว่าดีนะฮะแล้ว ภาคเอกชนเองเนี่ยก็มีความสนใจที่จะนำสิ่งนี้ออกไปใช้ประโยชน์ เราจะมีการรวบรวมผลงานวิจัยมากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าจะจัดเป็น กลุ่มผลงานวิจัยที่ภาคอุตสาหกรรมอาจจะมาศึกษาอีกเป็นร้อย หัวเรื่องเพื่อจะให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมสิ่งที่เรานำเสนอขั้นต้นเนี่ยมีประมาณสิบเอ็ดผลงานนะครับแล้วก็เป็นผลงานที่จับต้องเอาไปผลิตได้เลยนะครับอย่างตัวอย่างเช่น ฝาขวดนะครับชนิดที่ว่าเปิดขึ้นมาแล้วเวลาเทออกจากขวดเนี่ย มันจะไม่มีไม่มีส่งเสียงตึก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 นะฮะแล้วก็ทำให้กระชอกก็เป็นวิธีการซึ่งเราจดสิทธิบัตรเอาไว้แล้วทำงานได้ดีนะครับ อุปกรณ์อื่นๆที่นำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ได้ก็พร้อมที่จะใช้ในการเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมได้ทันทีครับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่เรามีเป็นพันโครงการเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นการพิสูจน์เรื่ององค์ความรู้ว่าวิธีการใหม่นี้ใช้ได้แต่สิ่งที่ภาคเอกชนนะครับจะต้องนำไปศึกษาต่อก็คือว่า เออถ้าได้ความคิดใหม่นี้อยากจะผลิตขึ้นมาขายหรือส่งออกเนี่ยต้องไปเทียบกับ ต้นทุน เทียบกับคู่แข่งในต่างประเทศแล้วก็พัฒนาจนกระทั่งสามารถที่จะออกวางตลาดได้จริงๆส่วนนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้เวลานานกว่าในต่างประเทศนะครับภาคเอกชนเองเนี่ยเขาจะมีความพร้อมในการที่จะนำผลงานวิจัยไปพัฒนาเองมากกว่าของประเทศไทย ส่วนของไทยเองนั้นเนี่ยเราก็ใช้สวทช วิจัยด้วยพัฒนาด้วยไประดับหนึ่งแต่เราก็เชื่อว่าภาคเอกชนไทย ไม่จำเป็นต้องรอของซึ่ง เสร็จสำเร็จรูปโดยตรงครับ ตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนวิจัยพัฒนาได้อีกครับ
ทางด้านของประธานสภาสถาบันวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าโครงการในครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือที่ดีที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมนั้นได้มีช่องทางในการเข้าถึงนักวิจัย ผลงานวิจัยหรือเทคโนโลยีที่ภาครัฐมีอยู่ เพื่อเป็นการพัฒนาหรือต่อยอดให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มีนวัตกรรมเป็นตัวชูซึ่งทางสอท.ได้มียุทธศาสตร์และนโยบายที่จะผลักดันให้ภาคอุตสาหกรรมไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญในการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์อยู่แล้ว อีกทั้งโครงการนี้ยังเป็นการเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมให้มีการนำผลงานวิจัยนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศซึ่งจะเป็นส่วนช่วยขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นได้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องมั่นคงและยั่งยืนยิ่งขึ้น
ครับโครงการขับเคลื่อนผลงานการวิจัยสู่เชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ทางสภาอุตสาหกรรมเราพยายามที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการนำเอาผลงานการวิจัยที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันติดขั้นตอนการถ่ายทอดติดขั้นตอนการเจรจาต่อรองเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องเงินเรื่อง ค่า royalty fee อะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งพอเราขับเคลื่อนอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือการที่จะทำให้ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยสามารถเข้าถึงในแง่ของเทคโนโลยีมากขึ้นเพราะในอดีตเนี่ย จะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็คือทางสวทชกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายในการถ่ายทอดในอดีตเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆที่จะมารับการถ่ายทอดนะครับแล้วก็รับไปเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอย่างที่ผมได้ได้บอกไปนะครับแต่ว่าการถ่ายทอดในครั้งนี้เนี่ยเราขับเคลื่อนภายใต้ของสถาบันวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมเนี่ยของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นการถ่ายทอดทักษะของการที่ว่าเอาผลงานการวิจัยเนี่ยมาแผ่เลยนะครับให้กับสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมาเลือกนะครับแล้วก็เข้าร่วมโครงการโดยการที่หมายความว่าหนึ่งโครงการงานวิจัยเนี่ยสามารถที่จะมีผู้เข้าร่วมโครงการได้มากกว่าหนึ่งนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการขับเคลื่อนงานวิจัยและเกิดการแข่งขันโดยสมบูรณ์ในตลาดนะครับเพราะนั้นเนี่ยโครงการนี้มันก็จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย หรือว่า เอส เอ็ม อี มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีและก็สามารถที่จะทำให้ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่หลายๆรายเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้นะครับคือในเรื่องของโจทย์ผู้ประกอบการเนี่ยเราคงต้องมองก่อนว่าจริงๆแล้วงานวิจัยในอดีตของ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีอยู่มากมายนะแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยต้องยอมรับว่าในงานวิจัยที่มีอยู่มากมายตรงนั้นเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่ตรงกับโจทย์บางอย่างไม่ตรงกับโจทย์ แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะมาคัดเลือกว่างานอันไหนที่มันตรงกับโจทย์เนี่ยแล้วมีผู้ประกอบการมารับเนี่ยซึ่งในอดีตอาจจะติดขัดจากขั้นตอนต่างๆความยุ่งยากต่างๆการเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็จะหมดไปเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการขับเคลื่อนเอางานวิจัยที่มีอยู่แล้วเนี่ยออกมาสามารถสร้างเป็นมูลค่าได้ทันทีแต่เวลาเดียวกันเนี่ยในส่วนภาคอุตสาหกรรมที่มีความต้องการที่จะวิจัยหรือมีโจทย์ของเขาโดยเฉพาะเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะลิงก์ผ่านทางสถาบันวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมสภาอุตสาหกรรมมาได้เพื่อที่จะเข้าถึงผู้ผู้วิจัยนะครับ
อย่างไรก็ตามถือเป็นอีกหนึ่งมิติที่ทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช จะเป็นส่วนเติมเต็มให้ผู้ประกอบการไทยได้เข้าถึงแหล่งงานวิจัยได้เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากทางสวทชนั้นได้มีผลงานวิจัยทางภาคอุตสาหกรรม สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้อยู่เป็นจำนวนมาก โดยทางสวทช จะได้นำผลงานวิจัยที่ถือสิทธิ์ทางทรัพย์สินทางปัญญา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นผลงานที่ยังไม่เคยให้สิทธิ์กับผู้ใดมาก่อน อาทิ การวิจัยให้กับกลุ่มอุปกรณ์ทางการแพทย์ กลุ่มการเกษตร และกลุ่มอุตสาหกรรมทั่วไป มาถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการเอกชนที่สนใจแบบไม่สงวนลิขสิทธิ์ หรือที่เรียกกันว่า non-exclusive ซึ่งการถ่ายทอดนี้จะดำเนินการในรูปแบบต่างๆตามความเหมาะสม เช่นการฝึกอบรม การสาธิต การดูงาน เอกสาร คู่มือ และคิดค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุดซึ่งโครงการนี้ได้เน้นในเรื่องของการส่งเสริมให้แก่ผู้ประกอบการเอกชนไทย ที่มีความสนใจที่จะนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีนำไปต่อยอด หรือขยายผลเป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่ และเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้น ทั้งนี้ทางสวทช จึงได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ประกอบการที่จะขอรับการถ่ายทอดต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย มีผู้ถือหุ้นไทยอย่างน้อยร้อยละห้าสิบเอ็ด มีศักยภาพ มีความพร้อมมีความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยี และพร้อมมีบุคลากรที่พร้อมกับการถ่ายทอดในสาขาที่สนใจ ครับผมโครงการดังกล่าวนะครับถือเป็นการผลักดันและก็การร่วมมือที่ดีของทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่จะเป็นการก้าวหน้าในการพัฒนาในเรื่องของผลักดันในเรื่องของผู้ประกอบการให้เข้าถึงผลงานวิจัยและรวมไปถึงนักวิจัยในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีและก็งานวิจัยดังกล่าวให้ไปสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามการร่วมมือในครั้งนี้นะครับจะเป็นการพัฒนาประเทศให้มีความยั่งยืนรวมไปถึงการพัฒนาการแข่งขันในเรื่องของเทคโนโลยีของประเทศให้มีความก้าวหน้าและยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับทีมข่าว MOST News ถ่ายภาพสรนันท์ เข็นเพชรรายงานครับ
นวัตกรรมต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเหล่านักวิจัยเขาคิดค้นขึ้นมา แล้วไม่มีการเอาไปต่อยอดเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นค่ะต้องมีการผลักดัน นอกจากผลักดันให้เกิดนวัตกรรมแล้วยังต้องผลักดันให้มีการนำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย ในเรื่องของเชิงพาณิชย์ แล้วก็การพัฒนาในส่วนต่างๆของประเทศเราค่ะ รับรองว่าถ้าเกิดทำสำเร็จเนี่ยมูลค่าของสินค้าต่างๆ แล้วก็เศรษฐกิจของเราเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อีกอย่างเยอะแน่นอนค่ะ
น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะในช่วง สอง ปีนี้ค่ะจะเห็นว่าการขับเคลื่อนการทำงานของประเทศไทยนอกจากเรื่องของกำลังคนเป็นสิ่งสำคัญแล้วเรื่องของวิชาการองค์ความรู้งานวิจัยแล้วก็งานนวัตกรรมนั้นจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจของสังคมไทยสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะในช่วงหน้าค่ะ Most World มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่ค่ะ